อธิษฐานคือความตั้งใจเรื่องอะไรก็ตั้งใจทำต่อให้ต่อเนื่องเนาะทำให้สำเร็จในพรรษานี้เลยบรรลุกันเลย หมดความลับเรื่องนี้เลยเป็นอรหันต์เรื่องนี้เลย นะพรรษานี้แหละเอาเรื่องนี้แหละจะเอาเรื่องโกรธ โกรธแล้วไม่พูด เวลาโกรธแล้วจะไม่ต่อว่าด้วยความโกรธไม่มีภาษาออกมาพร้อมกับความโกรธใครอย่าไม่พูดไปกับ ความโกรธอ่ะ อย่าไปตั้งจนสูงหมดตัวหมดตนมันก็ยากสิ ตั้งหมดกิเลสเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ แต่สิ่งที่เราทำได้แล้วล่ะ หลายอย่างเราทำได้แล้วล่ะเราก็ไม่ต้องไปตั้งมันอีกหรอกตัดจบปิดจ็อบเลยนะ วิมุตติละหลุดพ้นแล้ว ถ้าเราโมไปตั้งไอ้เรื่องที่เราพ้นแล้วไอ้เรื่องที่ยังไม่พ้นก็ไม่ได้ทำ ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญสิ่งที่ยากในโลกมี3อย่าง ประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยยากที่สุดนะเรามา ทำสิ่งที่ยากที่สุดนะแต่ยากกว่าการประพฤติพรหมจรรย์คือยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์ จิตใจที่ เบิกบานแจ่มใสรู้ตื่นเบิกบานเราจะมาทางนี้นี่ เราเลือกมาเองนะมาเป็นชาวอโศกเนี่ยเราเลือกมาเองนะ เมื่อเราเลือกมาเองแล้วเราจะมาเครียด กังวลวิตกนั่นคือนิวรณ์ไม่ใช่เราหรอก ไม่ใช่เป้าหมายเรานิวรณ์ คือเครื่องกั้นความดีที่เราจะทำต่อไปเราต้องทำให้มันรู้ตื่น เราทำได้แค่ไหนก็ทำตรงนั้น ให้เต็มที่ให้ดีที่สุด มันก็ได้ร่างกายที่ดีจิตใจที่ดีนะ
แล้ววันก่อนนี้สิกมาศ ตรงเตือนบอกว่าแม่น่ะไปตรวจ ออกมาโอ้โหเลือดดีมากเลยว่างั้นนะไป2 รอบแล้ว รอบก่อนนี้ก็ กี่เดือนที่แล้วประมาณ2 เดือนที่แล้วใช่ไหมอันนี้ก็เพิ่งไปตรวจอีกเมื่อวานเนี่ยเลือดดีทั้ง2 รอบเลย เบาหวานอะไรน้ำตาลอะไรโอ้ ความดันดีหมดเลยว่างั้นนะแม่ก็ชอบกินอะไร ใบชายาคั่วนะ <laughs> กับสะเดาว่างั้นนะ กินทุกวันนะแบบช่วงนี้
ในสนามบินนี่ก็มีทีมฟุตบอลทีมชาติที่ฝึกกันอย่างมากเลยที่จะไปแข่งขันต่างประเทศ แต่ปรากฏว่า โค้ชมาทีหลัง พอมาทีหลังแล้วลืมใบพาสปอร์ตลูกทีมมากันหมดแล้ว แต่โค้ชมาทีหลังลืมใบพาสปอร์ตแต่นี้บ้านโค้ชน่ะ จะไปนะ1 ชั่วโมงกลับอีก1 ชั่วโมง แต่เรือบินเนี่ยมันเหลืออีกชั่วโมงเดียวจะขึ้น ก็เป็นอันว่าเที่ยวนั้นเนี่ย ฟุตบอลทีมนั้นน่ะตกเครื่อง ตอนนี้ก็ไปไม่ได้พอไปไม่ได้แล้วพวกลูกทีมเนี่ยก็โมโหโค้ช กอดคอเข้าไปกินเหล้าข้างสนามบินร้านอาหารข้างสนามบิน พอกินได้สักพักหนึ่งก็กินเหล้าส่งเสียงเฮฮากันเนาะ โมโหโค้ชด่าโค้ชไปด้วย ส่งเสียงเฮฮากัน ตอนนี้ข่าวก็ออกข่าวโทรทัศน์ก็ออกว่า สนาม เครื่องบินลำนั้นขึ้นจากสนามบินนั้นจะไปประเทศนั้น ขณะนี้ได้มงเขา ได้มงภูเขา อ่ะตายยกลำเลย ตอนนี้ทีมฟุตบอลนั้นก็ ตาแจ้งเลย ว่าถ้าหากว่าเราได้ขึ้นไปเนี่ยเราก็ตายแน่ ก็เลยมา เป็นบุญคุณของโค้ช ที่ทำให้ลืมใบพาสปอร์ต ไปยังเงาสองเงา ก็บอกว่า เงาเล็กก็พูดกับเงาใหญ่ว่า เห็นไหมท่าน กว่าข้าพเจ้านะจะคัดคนที่มีวิบากกรรมร่วมกันเนี่ยนะ ไปได้รับวิบากร่วมกันณสถานที่นั้นสถานที่นั้นน่ะ ยากขนาดไหน และต้องคัดคนที่ไม่ได้มีวิบากร่วมกันน่ะ ออกมา ข้าพเจ้าต้องรอเวลารอโอกาสรออะไรแต่ หลายๆอย่าง กว่าจะได้ กว่าจะหมดกรรมชุดนี้ อันนี้นิทานนะไม่ใช่เรื่องจริงนะ แต่พวกเรานี่โชคดีเนาะ โดนคัดมาอยู่ใต้ร่มโพสีของพระโพธิสัตว์ท่านก็อนุโมทนาทุกคนค่ะ